โปรโมชั่นที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ เอ็น บี เอ League Pass ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาปกติ สองพันหนึ่งร้อย บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ดูได้ทุกวันทุกคู่ทุกเกมจนกระทั่งจบฤดูกาลตกแล้วเดือนละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ แถมดูพากย์ไทยใน Payback ได้ทุกวันอีกด้วย ย้ำอีกครั้ง นี่คือโปรโมชั่น Flash Sale มาเร็วไปเร็วดังนั้นใครเห็นคลิปนี้แล้ว รีบสมัครเลยค่ะ คลิกลิงก์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันเป็นเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด แปด คู่นะคะ แต่ต้องเลือกการแข่งขันออกไปคู่หนึ่งคู่ระหว่าง แอล เอ Lakers กับ Charlotte Hornets ค่ะ เลยเหลือ เจ็ด คู่ เพราะว่าเหตุภัยพิบัติไฟป่านะคะ แม้แต่บ้านโค้ชของ แอล เอ Lakers อย่าง เจ เจ Redick เนี่ยก็ไม่รอดนะคะ คือพอเราเห็นภาพเหตุการณ์แล้วเนี่ยน่ากลัวแล้วก็น่าสงสารคนที่อยู่ในอุบัติภัยจริงๆนะคะมิเน่
อืม ไฟป่าครั้งนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นไฟป่ามหาภัยครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ แอล เอ เลย ว่ากันว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเสียหายไปกว่า ห้าหมื่น ล้านเหรียญหรือว่ากว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาทเลยนะครับประชาชนกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนนะครับต้องอพยพออกจากบ้านของตัวเอง ไฟป่าเผาทุ่งอย่างเงี้ยนะครับกว่า สี่หมื่น ไร่ เรียกว่าได้รับผลกระทบกันหมดไม่ว่าจะเป็นช่วง Pacific Palisades นะครับหรือว่าจะเป็นมาริบู นอกจากบ้านของโค้ชอย่าง เจ เจ Redick แล้วเนี่ยยังมีบ้านของควาย และยังมีบ้านของคุณปุ๋ยพรทิพย์ที่มาริบูอีกด้วยนะครับ
อือฮึ
เผาโดนเผาเรียบหมดเลยครับ นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย ก็ขอให้เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ และทุกอย่างทุเลาลงในเร็ววัน
ค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เจออุบัติภัยจริงๆนะคะขอให้ทุกอย่างค่ะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะถ้าหากว่าใครยังไม่มี Payback หรือว่ายังไม่มี เอ็น บี เอ League Pass เป็นเวลาที่เหมาะแล้วนะคะ ตอนนี้ เอ็น บี เอ League Pass มี Flash Sale ค่ะลดราคาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก สองพันหนึ่งร้อย บาทเหลือ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ รายละเอียดแล้วก็ลิงก์นะคะตูจะใส่ไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่างเลยค่ะ ทีนี้เราเข้าสู่เกมแรกกันก่อนเลยค่ะมิเน่การแข่งขัน สอง วันติดของ Cleveland Cavaliers ที่เพิ่งเอาชนะ โอ เค ซี Thunder ค่ะ รับการมาเยือนของ Toronto Raptors เป็นยังไงบ้างคะ
เกมในวันนี้ทาง Cleveland Cavaliers เขาพักตัวหลักนะครับอย่าง Donovan Mitchell เนื่องจากในเกมที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดด้วย และเกมที่ผ่านมาลงสนามถึง สามสิบห้า นาทีมากที่สุดของทีม ในขณะที่ทาง Raptors เนี่ยตัวหลักอยู่กันครบเลยนะครับ ครั้งนี้และพวกเขาก็ทำได้ดีออกตัวได้ดีมากๆ ต่อสู้กับทีมอันดับหนึ่งอย่าง Cleveland Cavaliers ได้ดี นำโดย Scottie Barnes นะครับ วันนี้ Scottie Barnes ยี่สิบสี่ แต้ม สิบ rebound กับ แปด แอสซิสต์ เกือบจะเป็น Triple Double ทั้งวงในวงนอกวันนี้ช่วยกันได้ดีมากๆนะครับ ต่อสู้กับเอเวนโมบรีได้อย่างสนุก แล้วก็มาได้ อาร์ เจ Barrett ครับ วันนี้ทั้งข้ามวงในนะครับทำแต้มต่อเนื่องของตัวเองมากๆ วันนี้ ยี่สิบ แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์ ก็โชว์ความครบเครื่อง แต่ที่น่าสนใจครับ วันนี้คริสบูเชในฐานะตัวสำรองวันนี้โดดเด่นมากๆ ยิง สาม คะแนนแม่นจริงๆนะครับ ยิงลงไปถึง ห้า ลูก ทำไป ยี่สิบสาม แต้มกับ สิบสอง rebound เป็น double double เรียกว่าวันนี้เนี่ย Raptors เป็นฝ่ายนำซะส่วนมากของเกมด้วยซ้ำไป แต่แน่นอนครับว่าทาง Cleveland Cavaliers ในฐานะทีมอันดับหนึ่งของลีกเนี่ยพวกเขาไม่ยอมง่ายๆครับมีการ run เป็นชุดๆนะครับแม้ว่าจะไม่มีโดโนแวนมิเชลนักกีฬาอันดับหนึ่งของทีมก็ตาม แต่ว่า twin tower ของทีมครับอย่างจาเรตอาเลนกับเอเวนโมบรีก็ยังคงทำผลงานของตัวเองได้ดีอย่างต่อเนื่องจาเรตอาเลนวันนี้ สิบแปด แต้ม สิบห้า rebound เอเวนโมบรีอีก ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบเอ็ด rebound กับ หก แอสซิสต์นะครับยังคงเป็น double double คู่ นอกจากการทำแต้มการ rebound ที่ดีแล้วนะครับพวกเขายังมี field goal การยิงที่มีประสิทธิภาพมากคาริสเลเวิร์ที่ขยับจากตัวสำรองนะครับขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนโดโนแวนมิเชลวันนี้ก็ทำได้ดีได้ทำได้ สิบแปด แต้มแม้ว่าทัพสำรองวันนี้ของคลีฟแลนด์จะไม่ได้โดดเด่นเหมือนในเกมที่เจอกับ โอ เค ซี ก็ตามแต่พวกเขาก็สามารถกลับเข้ามาสู่เกมได้นะครับ ได้ความแม่นของแม็กซ์ สตรูสนะครับที่วันนี้ยิง สาม คะแนนลงไป สี่ ลูก แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามจนจบ quarter ที่ สาม แล้วเนี่ยทางคลีฟแลนด์ยังตกเป็นฝ่ายตามนะครับ พวกเขาเริ่มตื่นครับในช่วง quarter ที่ สี่ แม้ว่าจะยังคงเป็นฝ่ายนำอีกแต่พอตื่นปุ๊บแล้วเนี่ยโอ้โหมีการ run เป็นชุดๆเลยนะครับนำโดยดาเลียสการ์แลนด์ที่วันนี้โชว์ศักยภาพครับก้าวขึ้นมาเป็น option หลักของทีมครับวันนี้กดไปถึง สี่สิบ แต้ม พร้อมกับอีก เก้า แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นการทำแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาในฤดูกาลนี้ และในท้ายที่สุดก็สามารถกลับมาเอาชนะไปได้นะครับอย่างที่ควร หนึ่งร้อยสามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เป็นชัยชนะ สิบสอง เกมติดแล้วนะครับของคลีฟแลนด์นี่ถือว่าเป็นครั้งที่ หก ในประวัติศาสตร์ของทีมที่สามารถชนะระดับอย่างน้อยได้ สิบสอง เกมติด และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสองจาก หก ครั้งที่ว่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ ก็คือ สิบห้า เกมติดช่วงต้นฤดูกาลแล้วก็มา สิบสอง เกมติดในครั้งนี้ และในบ้านทั้งหมดนะครับตอนนี้ชนะ ยี่สิบ แพ้แค่ หนึ่ง เท่านั้นเอง นี่ถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่แซนแอนโทนิโอสเปอร์เคยทำเอาไว้ได้ในปี สองพันสิบหก ดาเลสการแลนด์ในวันนี้ทำไป สี่สิบ แต้มทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาคนที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ของทีมนะครับที่มีเกมระดับอย่างน้อย สี่สิบ แต้มได้อย่างน้อย ห้า เกมก่อนหน้านี้อีก สาม คนเนี่ยไม่ต้องสืบเลยนะครับนั่นคือ lebron james ไครีเออร์วิงและก็โดโนแวนมิเชล
ตอนที่พวกเราดูเกมกันอยู่ใน Playback นะคะ ช่วง quarter ที่สามเนี่ยเพื่อนยังบอกว่า หรือว่าวันนี้ Cleveland Cavaliers จะโดนล้มเรายังบอกว่าแหมห่างกันขนาดนี้ยังเหลืออีก quarter นึงยังไงก็ทำได้แล้วก็ทำได้จริงๆค่ะ
ใช่
เราไปต่อกันที่ทีวูฟไปเยือนออร์แลนโดแมจิกที่ใกล้จะได้พาโลเบนเคโรกลับมาแล้วในวันพรุ่งนี้ค่ะ พวกเขาเล่นโดยที่ไม่มีพาโลมาทั้งหมด สามสิบสี่ เกมแล้วนะคะ และเกมนี้พวกเขาเป็นฝ่ายตามแต่หัววันเลยนะคะ หลักๆได้แต้มจากโกกาบิทาเซ่กับ เค ซี พี ค่ะ เจอวูฟที่ขยับเอาดอนเต้เดวิชโซขึ้นมาเป็นตัวจริงแล้วก็ทำได้ดีนะคะ มีเกมที่เร็วขึ้น สาม คะแนนวงนอกก็ยิงดีขึ้นเกมรับก็ดีขึ้น ได้แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดค่ะทำไปถึง ยี่สิบเอ็ด แต้ม สาม rebound ยิง สามอีก สี่ ลูก มีไฮไลท์งามๆด้วยค่ะเอมิเน่ยัดห่วงใส่แอนโทนีแบล็กให้กับแฟนๆ ได้รับชมกันค่ะ โอ้โห รุนแรงเหลือเกิน ได้จูเลียสแรนเดลยี่สิบสาม แต้ม สิบ rebound รูดี้โกแบร์อีก สิบ แต้ม สิบสอง rebound ค่ะ double double คู่เลยนะคะ นาริสในฐานะสำรองก็ยังคงทำได้ดีค่ะ สิบหก แต้ม ตั้งแต่ช่วงกลาง quarter ที่ สอง ก็นำแบบม้วนเดียวจบเลยเอาชนะไปได้แบบสบายๆ หนึ่งร้อยสี่ ต่อ แปดสิบเก้า ทีวูฟชนะ สาม เกมติดแล้วนะคะ
ทีวูฟตั้งแต่ที่ขยับเอาไมค์คอนลี่ไปเป็นสำรองนะครับเอาดอนเต้ดิพิเชนโซขึ้นมาเนี่ยทีมของพวกเขาดูดีขึ้นเยอะจริงๆ ทีนี้พอพูดถึงการขาดตัวหลักนะครับเราขยับไปดู
อืม
Dallas Mavericks กันสักหน่อย พวกเขารับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers ทาง Dallas เนี่ยยังคงขาดคู่หูลูคายอยู่นะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บ แต่ในเกมวันนี้พวกเขาได้แดเนียลแกฟเฟิร์ดนะครับกลับมาจากการบาดเจ็บข้อเท้าเร็วกว่าที่ทางทีมคาดคิดเอาไว้ ก็ถือว่ากลับมาช่วยทีมในฐานะตัวสำรองนะครับ แต่พอเกมนี้เนี่ยทาง Portland Trail Blazers เข้ามาดี เริ่มจากการเจาะวงในครับทำแต้มของตัวเองอย่างต่อเนื่องเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อน เรียกว่าวันนี้ทั้งแอนโทนีไซมอนเชรอนชาร์ปนะครับรวมไปถึงสกูตเฮนเดอร์สันในฐานะตัวสำรอง วันนี้ทั้ง สาม คนเนี่ยมีเกมระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มได้ทั้ง สาม คน แต่คนอื่นๆของทีม Portland Trail Blazers เนี่ยไม่ค่อยไหวครับแต้มมันไม่ค่อยเดิน Dallas Mavericks ที่เป็นรองในส่วนของวงนอกนะครับวันนี้ยิงไม่ค่อยดีครับโดยเฉพาะเคลย์ทอมสันที่วันนี้ยิงยังไงก็ยิงไม่ลงครับจบเกมมี สาม แต้ม แต่แต้มจากพื้นที่วงในครับทาง Dallas เนี่ยถือว่าทำได้ดีเหนือกว่าทาง Portland Trail Blazers กว่ายี่สิบ
อืม
แต้ม เป็นเพราะว่าได้เกมจาก Dereck Lively the Second นะครับวันนี้ทำได้ดีมากๆครับ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบหก rebound เรียกว่าเป็นการยิง field goal วันนี้มีการยิง field goal ที่เยอะที่สุดของตัวเองในชีวิตเลยนะครับแล้วก็เป็นการ
อืม
rebound ที่มากที่สุดของตัวเองด้วยในฤดูกาลนี้ พร้อมกับ พี เจ Washington ที่วันนี้ก็ช่วยงานได้ดีครับ ยี่สิบสาม แต้ม สิบสี่ rebound นี่ก็เป็น double double คู่เช่นเดียวกัน แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ นั่นคือเจเดนฮาร์ดี้ในฐานะตัวสำรอง ช่วงหลังๆมาเนี่ยเจเดนฮาร์ดี้เนี่ยฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะครับ ในเกมวันนี้เนี่ยทำไปอีก ยี่สิบห้า แต้ม ยิง สาม คะแนนไป ห้า ลูก ตามปกติเลยเนี่ยตัวของเจเดนฮาร์ดี้เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด แต้มต่อเกมเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ในช่วง สี่ เกมหลังสุดนะครับเฉลี่ย สิบแปด แต้ม วันนี้ทำไปอีก ยี่สิบห้า แต้มครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลย พอเจเดนฮาร์ดี้ผลงานเป็นแบบนี้นะครับ มันก็มากลบเกมแย่ๆของเคลย์ทอมสันสบาย ดัลลัสที่ตกเป็นฝ่ายตามนะครับ ค่อยๆ ไล่ค่อยๆ run มาครับ ช่วงท้ายเนี่ย run ชุดใหญ่ สิบเก้า ต่อ หก ทั้ง พี เจ วอชิงตันทั้งเจเดนฮาร์ดี้รวมถึงเดริกไลฟลีย์ the second นะครับ ทั้ง สาม คนช่วยกันทำแต้มได้อย่างดีมากๆเลยครับ มีการยัดห่วงสร้างความสนุกให้กับแฟนๆในสนาม ในท้ายที่สุดพวกเขาสามารถกลับมาได้นะครับ ทั้งๆที่ตามเป็น สิบ แต้มในช่วงไม่ถึง ห้า นาที สุดท้ายเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ดัลลัสชนะ สอง เกมติดแล้วครับ ทั้งๆที่ไม่มีคู่หูลูไคทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้มาห้า
ค่ะ
เกมติด ตอนนี้ชนะ
อืม
สอง เกมติดแล้วครับ
พอเราพูดถึงทีมที่ขาดตัวหลักนะคะ ทีนี้เราขยับไปดูทีมที่ได้ตัวหลักกลับมาบ้างค่ะ นั่นก็คือ Memphis Grizzlies นะคะ พวกเขาได้จามอแรนกลับมาลงสนามทำการแข่งขันหลังจากที่เบรกไป ห้า เกม เนื่องจากมีอาการเจ็บที่บริเวณไหล่นะคะ รับการมาเยือนของ Houston Rockets เป็นการเจอกันของทีมอันดับ สอง แล้วก็อันดับ สาม ของฝั่งตะวันตก Rockets นั้นเจาะวงในกันรัวๆเลยนะคะ เป็นฝ่ายนำไปก่อนได้อัลเปเรนเชนกุนนี่แหละค่ะ สามสิบสอง แต้ม สิบสี่ rebound ห้า แอสซิสต์โชว์ความเหนือโชว์ความครบเครื่องเล่นเอาซะเจเรนแจ็กสันจูเนียร์เนี่ยปวดหัวไปเลยค่ะ และก็ยังได้เจเรนกรีนอีก ยี่สิบเจ็ด แต้มยิงสามอีก สี่ ลูก เป็นเกมที่ สี่ ติดต่อกันแล้วนะคะ ที่เจเรนกรีนสามารถทำได้ระดับอย่างน้อย ยี่สิบห้า แต้ม ตามด้วยเฟร็ดแวนฟรีดค่ะ อีก ยี่สิบสอง แต้ม สี่ แอสซิสต์ยิง สาม ไปอีก สาม ลูก แม้ว่าเมมฟิสจะได้จาค่ะที่เพิ่งกลับมานะคะทำไป ยี่สิบเจ็ด แต้ม แต่ว่าการยิงวงนอกและการข้ามไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ที่ก็ต้องปวดหัวกับการต้องชนกับอัลเปเรนเชนกุนนี่แหละค่ะ พยายามเต็มที่แล้วทำไป ยี่สิบเอ็ด แต้ม แปด rebound ก็อีก หก บล็อก แต่ก็ไม่ไหวค่ะ พยายามไล่สุดใจในช่วงท้ายนะคะ Houston Rockets บุกมาเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ สอง ต่อ ศูนย์ เมื่อไรก็ตามค่ะที่ Houston Rockets สามารถทำได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ แต้มพวกเขาชนะ สิบเก้า แพ้แค่ สาม เกมเท่านั้นเองนะคะ
ทีนี้เราไปดู Phoenix Suns กันสักหน่อยนะครับ ทีมที่กำลังระส่ำระสาย วันนี้รับการมาเยือนของ Atlanta Hawks ครับ ตอนนี้ Phoenix Suns เนี่ยมีการขยับปรับเปลี่ยนเอา Bradley Beal กับ Jusuf Nurkic ไปเป็นสำรองนะครับ ทีมก็ยังคงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งแพ้มา วันนี้เล่นดีครับ ออกตัวดีต่อหน้าแฟนๆในสนามนะครับ ได้เควินดูแรนต์ครับ วันนี้ ยี่สิบสาม แต้มกับ เจ็ด แอสซิสต์ยิง สาม ไม่ค่อยดีแต่ว่า field goal ในภาพรวมก็ยังคงเฉียบครับ แตะระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์เดวินบุ๊กเกอร์ ยี่สิบ แต้ม สิบสอง แอสซิสต์เป็น double double นะครับ แต่ว่าการยิง สาม คะแนนของเดวินบุ๊กเกอร์ในวันนี้เนี่ยไม่ทำงานยิงไม่ลงเลยสักลูกจากการพยายามยิงทั้งหมด แปด ครั้ง แต่ตัวของเขาตอนนี้เนี่ยจุดเด่นคือการแอสซิสต์นี่ถือว่าเป็นเกมที่ สาม ติดต่อกันแล้วนะครับที่เขาสามารถทำแอสซิสต์ได้อย่างน้อย สิบ ครั้งและในช่วง ห้า เกมหลังสุดเดวินบุ๊กเกอร์สามารถแอสซิสต์รวมกันได้ทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับของ Phoenix Suns ที่มีนักกีฬาคนหนึ่งในช่วง ห้า เกมสามารถทำแอสซิสต์ได้ถึง ห้าสิบ ครั้ง ก่อนหน้านี้เคยครั้งสุดท้ายนี่ก็คือตอนที่มีคริสพอลปี สองพันยี่สิบสอง ทาง Atlanta Hawks เองเนี่ยก็ได้เกมของเทรยังนะครับ ยี่สิบเอ็ด แต้มกับอีก เจ็ด แอสซิสต์แต่ตัวของเทรยังในวันนี้ก็ยิงวงนอกไม่ค่อยดีครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง พวกเขาสามารถไล่แล้วก็กลับมาแซงได้นะครับในช่วง quarter ที่ สอง เพราะว่าได้ทัพสำรองที่ดีอย่างบ็อกดานบ็อกดานโวิชกับดีเอ็งเรฮันเตอร์หนึ่งในผู้เล่นที่ลุ้นผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับดีเอ็งเรฮันเตอร์ในฤดูกาลนี้ทำได้ดี แต่จะดียังไงวันนี้ก็สู้สำรองของ Phoenix Suns ที่นำโดย Bradley Beal ไม่ได้ วันนี้ Bradley Beal ทำได้ดีมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สอง หรือว่าจะเป็นการข้ามทำแต้มนะครับวันนี้ตัวของเขามีความต่อเนื่องทำไป ยี่สิบห้า แต้ม เจ็ด rebound ครับแล้วก็ยังได้เกรสันอาเลนอีก ยี่สิบสาม แต้ม เฉพาะ สอง คนนี้เนี่ยก็ทำแต้มแทบจะเท่ากับทัพสำรองของทาง Atlanta Hawks ทั้งทีม Phoenix Suns ตั้งแต่ช่วงท้าย quarter ที่ สาม นะครับพวกเขาสามารถขึ้นนำได้มีการยิง field goal ที่ดีอย่างต่อเนื่อง และหลังจากนั้นเนี่ยก็นำม้วนเดียวจบเลยครับกด Atlanta Hawks อยู่ แล้วก็เอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า แต่ทีมของพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่ในพื้นที่ Play-in เลยนะครับยังคงหลุดอยู่ออกไปเป็นอันดับที่ สิบสอง ยังคงต้องหาคำตอบให้กับทั้งทีม หลังจากจบเกมการแข่งขันโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์ก็ถูกสัมภาษณ์ครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานยูเซิร์ฟเนอร์คิชในวันนี้ที่ไม่มีโอกาสลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียว ตัวของโค้ชไมค์ก็เขาก็ได้บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางทีมใช้เมสันพลัมลี่แล้วก็โอโซอิโกดาโลนะครับเป็น rookie จะใช้ สอง คนนี้ครับพยายามหาความลงตัวให้กับทางทีม พยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทางทีมไม่ได้พูดเลยว่าทำไมถึงไม่ให้ยูเซิร์ฟเนอร์คิชลงสนามเลยแม้แต่วินาทีเดียว ก็เป็นสิ่งที่ทาง Phoenix Suns ก็พยายามหาคำตอบอยู่นะครับนอกจากเรื่องของกระแสข่าวการเทรดของแบรดลีย์บิลกับจิมมี่บัตเลอร์เราต้องมาลุ้นกันต่อไปครับนี่คือสิ่งที่ทางไมค์บูเดนโฮเซอร์เขาเน้นนะครับพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดหาความลงตัวให้มากที่สุดของ
อืม
Phoenix Suns
พอพูดถึง Phoenix Suns นะคะแล้วพูดถึงจิมมี่บัตเลอร์ค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันที่ Miami Heat ที่ตอนนี้ก็กำลังหาความลงตัวเช่นเดียวกันเลยนะคะ
ครับ
ในการไปเยือนยูทาห์แจ๊สค่ะ แล้วก็เป็นแจ๊สนะคะที่เป็นฝ่ายนำไปก่อนด้วยผลงานที่ดีของราลี่มัคคเนนแล้วก็คอลินเซ็กตันค่ะ คนละ ยี่สิบสาม แต้มราลี่มัคคเนนในยิง สาม ลงไป หก ลูกนะคะ แต่ field goal สองคะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะ ที่เหลือคนอื่นก็ทำกันไม่ถึง สิบ แต้มค่ะ ในขณะที่ไมอามี่ฮีทเกมนี้ช่วยกันได้ดีนะคะ โดยเฉพาะไทเลอร์ฮีโร่ ยี่สิบสาม แต้ม เจ็ด rebound ห้า แอสซิสต์ยิง สามไปอีก สี่ ลูก ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่ เจ็ดสิบ ติดต่อกันแล้วที่เขาสามารถยิง สาม ลงอย่างน้อย หนึ่ง ลูกค่ะ มากที่สุดของทีมเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทำลายสถิติของดันแคนโรบินสันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ และก็มาได้ผลงานที่ดีของไฮเม่ฮาเคสจูเนียร์โดยเฉพาะในช่วงนาทีสุดท้ายนะคะทำไป ห้า แต้มจาก ยี่สิบ แต้มของตัวเองทำให้ฮีทเอาชนะไปได้ เก้าสิบเจ็ด ต่อ เก้าสิบสอง ล้างแค้นคืนแจ๊สค่ะ ที่บุกไปเอาชนะคาบ้านของไมอามี่ฮีทได้สำเร็จ ตอนนี้ก็เสมอกันไปในฤดูกาลปกติ หนึ่งต่อ หนึ่ง ค่ะ
เรามาปิดท้ายกับเกมที่พวกเราพากย์ไทยตั้งแต่เช้า เจ็ดโมงเลยนะครับ Golden State Warriors เดินทางไปเยือน Detroit Pistons ในเกมวันนี้ทาง Golden State Warriors เนี่ยนอกจากจะขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโจนาธานคูมิงกาที่มีอาการบาดเจ็บแบรนดอนโพเชมสกี้เจ็บกล้ามเนื้อลำตัว จี พี ทู เจ็บบริเวณน่อง
อือฮึ
แต่ว่า จี พี ทู กับทางแบรนดอนโพเชมสกี้เนี่ยใกล้จะกลับมาละ และในวันนี้เขาขาดเพิ่มอีกหนึ่งคนครับนั่นคือแอนดรูว์วิกกินส์ที่ลาทีมด้วยเหตุผลส่วนตัวนะครับกลับไปที่ซานฟรานซิสโก
ค่ะ
ทางสตีฟเคอร์เนี่ยไม่ได้บอกเหตุผลว่ากลับไปเพราะอะไร แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยเขาอยากจะเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวของนักกีฬาดังกล่าวนะครับ
อืม
แต่ก็บอกกับสื่อว่าไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่น่ากังวลครับ ทุกอย่างยังคงดีอยู่ มาเจอกับ Detroit Pistons ที่ขณะนี้เนี่ยเพิ่งชนะมา ห้า เกมติดนะครับ ก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยสถิติชนะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ในช่วง สามสิบเจ็ด เกมแรกของฤดูกาล ตอนนี้ Detroit Pistons เนี่ยทำผลงานดีที่สุดของพวกเขาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จากทีมที่แพ้ ยี่สิบแปด เกมติดนะครับ ตอนนี้ชนะระดับนี้ได้เนี่ยถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากๆแล้วสำหรับพวกเขา เริ่มเกมมาทั้ง สอง ทีมยังคงดูเชิงกันอยู่นะครับ
อือฮึ
แต่ก็เป็นทาง Detroit Pistons ที่ได้ความแม่นวงนอกก่อนก็เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อน แต่หลังจากนั้นไม่นานครับก็เริ่มมีความผิดพลาดทาง Golden State Warriors เริ่มเน้นเกมรับก็ทำให้ทาง Detroit เนี่ยมีการ turnover เยอะ และทาง Warriors ก็ทำแต้มจากการ turnover ได้ดี Buddy Hield ในวันนี้ทำผลงานของตัวเองได้ดีกว่าที่คาดคิดเอาไว้เยอะเลยนะครับ
อือฮึ
สิบเก้า แต้ม ห้า rebound สาม แอสซิสต์ยิง สาม คะแนนไป ห้า ลูก วันนี้แฟนๆเนี่ยลืมเลย ก่อนหน้านี้กำลังโกรธหงุดหงิดฟอร์มของ
ค่ะ
Buddy Hield วันนี้โอเค ฟอร์มประทับใจ ในขณะที่ Stephen Curry นะครับยังคงยิงพลาดซะส่วนมาก ช่วงครึ่งแรกเนี่ยมียังไม่ถึง สิบ แต้มเลยนะ ยิงยังไงก็ยิงไม่ลงโดยเฉพาะ สาม คะแนนแต่ละลูกมันค่อนข้างยากมากๆเลยครับ แต่ทาง Warrior เนี่ยแม้ว่าเกมของ Steph จะไม่ค่อยร้อนแรงนะครับ
ค่ะ
พวกเขาได้เกมที่ดีของทัพสำรอง โดยเฉพาะอย่างกิลแซนโตสครับ วันนี้ต้องชื่นชมมากๆเลย ขยันมากว่าจะเป็นการช่วย rebound เกมบุกช่วยปัดช่วยเขี่ยกระโดดพุ่งรับบอลปัดให้เพื่อน
อืม
ส่งให้เพื่อนทำทุกอย่างรวมถึงการยิง สาม คะแนน วันนี้ทั้งเกมเนี่ยยิง สาม คะแนนไป สี่ ลูกนะครับช่วง สาม ลูกแรกเนี่ยสวบสวบสวบสามลูกไม่พลาดเลย ในเกมวันนี้ทำไป สิบสาม แต้ม ห้า rebound สาม แอสซิสต์ขโมยอีก สอง ครั้ง นี่คือความขยันสุดยอดมากเลยนะครับ ร่วมกับรินดี้วอเตอร์ครับ วันนี้ก็ทำได้ดี สิบเอ็ด แต้ม สอง rebound นะครับ นี่ก็ยิง สาม ไปอีก สี่ ลูกคาวอลูนี่กับคาร์แอนเดอร์สันวันนี้มีโอกาสลงสนาม ช่วยทำแต้มวงในช่วย rebound ช่วยสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มมีความต่อเนื่องมากเทรสแจ็กสันเดวิสครับเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าชื่นชม ตั้งแต่ที่เกมที่เจอกับ Sacramento Kings หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหดุดันมากในวงใน
อือฮึ
เดี๋ยวก็ยัดห่วง เดี๋ยวก็ เรียกว่า pick and roll แล้วก็ลงไปทำแต้มของตัวเองได้นะครับ วันนี้ทำได้ดีทำไป สิบสี่ แต้ม สิบ rebound นะครับ เป็น double double รวมกับเดรมอนกรีนครับ ที่วันนี้ก็ครบเครื่องเหมือนกันแม้ว่าแต้มจะไม่สูง แต่วันนี้มาเล่นในบ้านเกิดตัวเองนะครับถิ่นในรัฐบ้านเกิดของตัวเองทำไป เจ็ด แต้ม ห้า rebound สี่ assist อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ แต่ก็มี play สวยๆ ส่งให้เพื่อนทำแต้มง่ายๆ หลายต่อหลายครั้ง
อืม
Detroit Pistons ที่เงียบๆมาโดยตลอดนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการแข่งขันแบบ สองวันติด
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกมค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่เคทแคนนิงแฮมที่ในฤดูกาลนี้ฟอร์มดีเหลือเกินครับ เป็นฤดูกาลแห่งชีวิตของตัวเขา จบเกมในวันนี้ทำไป สามสิบสอง แต้ม หก rebound แปด assist ขโมยอีก สาม ครั้ง ฟอร์มแบบนี้เนี่ยต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าลุ้น All Star จริงๆนะครับมาลิกบิสลีย์ครับวันนี้ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สี่ rebound ยิง สาม คะแนนไป สี่ ลูก แต่ field goal ในภาพรวมทั้งหมดวันนี้ก็ถือว่าผิดพลาดพอสมควรโทเบอัสแฮร์ริสครับวันนี้ก็เสริมน้องๆได้ค่อนข้างโอเคนะครับ สิบสาม แต้ม สี่ rebound สี่ assist เป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติด สอง คนนี้ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้ว Detroit Pistons บางช่วงเนี่ย
อืม
โดนนำห่างระดับ สิบแปด แต้มนะแฟนๆ Warrior ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าสบายแล้ววันนี้เบาๆ
ค่ะอืม
พอคุยเรื่องอื่นไปคุยเรื่องอื่นมาเพลินๆอ้าวไล่มาเหลือ สิบ แต้มอ้าวไล่มาเหลือ หก แต้ม แบบนี้เริ่มเดือดร้อนกันแล้ว แฟนๆ เริ่มกลับมาเกร็งเริ่มกลับมาลุ้นบางคนกำลังฟังอยู่ต้องจอดรถเพื่อที่จะดูเกม
จริงค่ะ
เพราะว่าอะไรมันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยยังดีนะครับที่
อืม
Steph เนี่ยได้กลับมาช่วง quarter ที่ สี่กลับลงมาปุ๊บเนี่ยยิง
อืม
four point play ลง ยิง สาม คะแนนแล้วโดนฟาวล์แล้วเก็บลูกโทษลง มันเลยทำให้หายใจโล่งขึ้นเยอะเลยครับ เกมในวันนี้ Steph เนี่ยทำไป สิบเจ็ด แต้ม เก้า rebound หก assist นะครับแต่ field goal ในภาพรวมอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง สาม คะแนนวันนี้ยิงตั้งหลายครั้งนะครับลงไปเพียง สอง ลูก สิบสี่เปอร์เซ็นต์เราไม่ค่อยได้เห็นเกมแบบนี้ของ Steph
อืม
บ่อยๆนะครับแต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเห็นเกมแบบนี้เยอะกว่าที่ก่อนหน้านี้เคยเห็น Steph ทำมาเลย มันเป็นฤดูกาลที่เหนื่อยมันเป็นฤดูกาลที่เล่นยากจริงๆสำหรับ Steph ช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับ Detroit Pistons มีการ run เป็นชุดเลยครับ ยี่สิบสอง ต่อ หก อ่ะมันก็เลยทำให้กลับมาไล่บี้เหลือ
อืม
สาม แต้ม สี่ แต้ม ช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับเคทแคนนิงแฮมมีโอกาสได้ยิงลูกโทษ ลูกแรกเขายิงลง ลูกที่ สอง ต้องตั้งใจพลาด พอยิงลูกพอโยนตั้งใจพลาดไปเนี่ยลูกบาสมาโดนห่วงก่อน แล้วก็กระเด้งกลับมา กรรมการนึกว่าไม่โดนห่วง ถ้าเกิดไม่โดนห่วงก่อนเนี่ยเคทไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปรับเล่นบอลใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
พอมีการรีวิวจากกรรมการปุ๊บดีทรอยต์ได้มีโอกาสบุกอีกครั้งหนึ่งครับ โชคดีที่มาลิกบิสซี่ยิง สาม คะแนนไม่ลง อย่างนั้นไปลุ้นต่อเวลาอีก ในท้ายที่สุด Golden State Warriors เอาชนะไปได้นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสี่ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน Golden State สามารถหยุดการพ่ายแพ้ติดต่อกัน สอง เกมติดสำเร็จนะครับ แต่ก็เหนื่อยลากเลือดเหลือเกิน เบรกชัยชนะ ห้า เกมติดของ Detroit Pistons สำเร็จครับ
อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะ ช่วงท้ายเกมเนี่ยลุ้นกันจนแบบตูนว่าแฟนๆ Golden State Warriors ที่ดูเกมอยู่วันนี้อาจจะลืมหายใจเลยก็เป็นได้ค่ะ
ลุ้นเกินคิด
หลังจากจบเกมนะคะสตีฟเคอร์ค่ะ ก็กล่าวชื่นชมกิลซานโตสมาก ๆ เลยนะคะ ตามข่าวนี่คือทุกคนในห้องพักนักกีฬารวมตัวกันนะคะ แล้วก็ปรบมือให้กิลซานโตสเลยค่ะ ตัวสตีฟเคอร์ก็บอกค่ะ ว่าชัยชนะในวันนี้นะคะ เป็นเพราะความขยันแล้วก็ความตั้งใจของกิลซานโตสเนี่ยแหละค่ะ เล็กๆ น้อยๆที่ทำอยู่ในสนามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปัดการเขี่ยการส่งบอลให้กับเพื่อนๆ แล้วก็การยิงทำแต้มด้วยค่ะ เลยทำให้ได้ชัยชนะวันนี้มาได้ และในส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ Golden State Warriors จะทำการแข่งขัน สอง วันติดค่ะ เจอกับ Indiana Pacers ในส่วนของ Stephen Curry กับ Draymond Green เนี่ย Steve Kerr บอกว่ารอเช็คสถานะกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าวันนี้มีแฟน Golden State Warriors ที่ดูกับพวกเราอยู่ใน Payback หรือเปล่า ช่วงท้ายเนี่ยหัวใจเต้นเป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือจี ดีของเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ